สวัสดีครับ ช่วงนี้ในกรุงเทพก็ มีฝนตกเกือบทุกวันนะครับ ประปราย วันนี้ผมก็มีโอกาสได้ขับรถ ตากฝนนะครับ ก็ แวะปั๊มน้ำมันเพื่อ เตรียมตัว ใส่ชุดกันฝน เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ วันนี้ มีโอกาสได้ติดกล้อง มา ด้วยนะครับ ก็ แต่งตัวเสร็จเซ็ตกล้องเสร็จก็ ออกจาก ปั๊มน้ำมันนะครับ สังเกต ว่าฝนก็ยังแรงอยู่ยังเปียกอยู่นะครับ แต่ก่อนหน้านี้แรงกว่านี้มากนะครับ มองแทบไม่เห็น ตอนแรกคิดว่าลืมกุญแจรถ ไว้ที่รถนะครับ เพราะว่าขับมาจอดตอนฝนตก แล้วก็วิ่งลงเลย ปรากฏว่า ไม่มี ตอนแรกก็ คิดว่าคนอื่นถอดไปหรือเปล่า นะครับ ก็เลยมาลองหาในเสื้อ กันแดดกันลมของตัวเองดู ตอนแรกก็หาไม่เจอนะครับ ใจนี่ หวิวไปแล้ว จับไปคำไปคำมาก็ เออ ก็ยังอยู่ นี่แหละครับ วันๆไม่ต้องหาอะไรนะครับ หากุญแจกับแว่นตา หลังจากนั้นนะครับก็เอาสัมภาระขึ้นรถ นี่ฝนยังตกอยู่นะครับ เก็บใส่กล่อง กล่องนี้ขนาด ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ ก็ พอดี ในการใช้งานสำหรับผมนะครับ เสร็จแล้วก็ ขึ้นรถนะครับ เตรียมขับ จริงๆผมชอบ ขับรถตากฝนมากนะครับ เพราะว่ามันเย็น มันเย็น เย็นดี ชอบนะครับ บางทีก็ไม่ใส่ชุดกันฝน ก็ฝนตก เปียกๆก็เก็บของใส่กล่องแล้วก็ ขับแบบเปียกๆจนถึงบ้านนะครับ การขับรถตากฝนนี่ เปียกไม่กลัวนะครับ กลัวถนนลื่น กลัวน้ำท่วม กลัวมองไม่เห็น ข้างหน้านี่มองแทบไม่เห็นทางนะครับ เราก็จะค่อยๆไปรถก็เริ่มติดนะครับ อันนี้เป็นถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ขับไปได้สักพักนะครับ เนี่ยครับ ฝนก็เริ่มลง แต่ว่า ตอนนี้เป็นขากลับบ้านนะครับ ลืมดูว่ากล้อง แบตจะหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้ แบตก็ได้หมดลงพอดี